กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้แล้วก็สิ่งสำคัญเลยต้องระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนนะคะวันวันที่เดือนพศรวมไปถึงเวลาเกิดค่ะคุณผู้ชมที่เกิดในช่วงรอยต่อของวันเที่ยงคืนถึงตีห้าครึ่งนะคะฟ้าสว่างวันอะไรอย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก ส่วนใครอยากพูดคุยกันก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม นะคะ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยดีกว่าสำหรับภาพรวมนะคะ สิบสอง ราศีเริ่มต้นสัปดาห์เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วด้วยนะคะวันนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างชาวราศีมังกร วันนี้เรื่องของการงานค่ะคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่ามีหน้าที่เป็นหัวหน้าวันนี้ระวังนะคะว่าจะได้งานแต่ว่าไม่ได้ใจคนฉะนั้นเราต้องใช้พระเดชพระคุณให้ควบคู่กันไปนะคะแล้วก็ส่วนใครที่อยากที่จะไปลงทุนหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์วันนี้ก็มีโอกาสดีๆนะคะแต่หัวใจคนที่มีคู่ถ้ามีปัญหากันอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะลองหาเวลาหันหน้ามาพูดคุยหรือว่าเจรจากันบ้างนะคะเน้นโทนสีเทาหลีกเลี่ยงสีครีมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะวันนี้เรื่องงานอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปนะวันนี้อาจจะเกิดภาระหน้าที่ที่มากจนกลายเป็นว่าอาจจะไม่สามารถที่แบ่งรับแบ่งสู้งานได้ฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมตัวมีการเตรียมความพร้อมให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของหัวใจวันนี้ใครที่คิดที่จะมีคู่ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นพักหัวใจเอาไว้ก่อนเน้นโทนสีชมพูหลีกเลี่ยงสีส้มค่ะ ชาวราศีมีนนะคะวันนี้ดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะวันนี้มีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยที่สำคัญนะบอกว่าอะไรที่ ไม่ใช่นะหรือว่าอะไรรู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่าเพิ่งไปเริ่มจะดีกว่านะคะเน้นโทนสีเทาหลีกเลี่ยงสีบลอนด์ทอง ราศีเมษนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้มีแต่คนวิ่งเข้าหาค่ะขอความช่วยเหลือนะคะฉะนั้นดูต้องดูให้ดีว่าตัวเองนั้นไหวหรือเปล่าหน้าที่การงานของตัวเองนั้นต้องมีการทำให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะไปยื่นมือช่วยเหลือใครนะคะส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะคนที่ทำธุรกิจเองก็ตามวันนี้ก็มีเกณฑ์การขยายเรื่องของธุรกิจด้วยเน้นโทนสีม่วงหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานทุกอย่างต้องแข่งกับเวลาค่ะวันนี้จะมัวแต่ประดิษฐ์ประดอยคงจะไม่ทันเวลาแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้ก็มีโอกาสได้รื้อฟื้นสิ่งใหม่สิ่งเก่าๆขึ้นมาเน้นโทนสีดำหลีกเลี่ยงสีแดงค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานจะทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้อาจจะต้องมีการเตรียมตัวมีการวางแผนสำรองบ้างนะคะเผื่อสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ทันได้คาดคิดกว่าความพลิกผันส่วนในเรื่องของหัวใจ วันนี้คนโสดดูเหมือนว่าจะไม่มีโชคแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเด่นนะคะเน้นโทนสีเหลืองเข้มหลีกเลี่ยงสีเลือดหมูค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะวันนี้ในเรื่องของงาน วันนี้เหนื่อยนะคะทั้งเรื่องของงานแล้วก็เรื่องหัวใจเนี่ยใครที่มีลูกน้องบริวารอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะเน้นโทนสีขาวหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้มีโอกาสได้ลงทุนเพิ่มฉะนั้นสิ่งสำคัญก่อนที่จะลงทุนไปเนี่ยก็ต้องมีการตรวจเช็คข้อมูลหรือว่าตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะหรือว่าเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีฟ้าค่ะ ชาวราศีกันนะคะวันนี้เรื่องงานค่อนข้างมีปัญหานะคะแต่ถ้ามีโอกาสได้ทำงานต่างถิ่นฐานก็ถือว่าเป็นการแก้ดวงไปนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยวันนี้อาจจะต้องมีการเตรียมแผนสำรองมีการเตรียมตัวให้พร้อมกับความพลิกผันที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้อีกหนึ่งราศีอย่าคาดหวังเน้นโทนสีเหลืองหลีกเลี่ยงสีกรมท่าค่ะ ราศีต่อมาราศีตุลนะคะวันนี้ในเรื่องของหัวใจอย่าใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ว่าคนที่โสดหรือว่าคนที่มีคู่เองก็ตามนะคะส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะคะวันนี้การลงทุนไม่น่าเป็นห่วงแต่เรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสรับผิดชอบงานมากขึ้นเน้นโทนสีชมพูหลีกเลี่ยงสีบลอนด์ทองค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานนะคะใครที่ลงทุนทำธุรกิจนะก็อาจจะต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะคะอยู่เบื้องหลังจะดีกว่าเน้นโทนสีส้มหลีกเลี่ยงสีบลอนด์เงินค่ะสุดท้ายชาวราศีธนูนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะคะวันนี้มีโอกาสได้ลาภผลจากเพศตรงข้ามค่ะส่วนเรื่องของหัวใจถ้าวันนี้เจอคนที่ใช่ก็มีโอกาสพัฒนาต่อได้เน้นโทนสีชมพูหลีกเลี่ยงสีเขียวนะคะนี่คือภาพรวมของสิบสองราศีเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมที่อาจจะฟังไม่ทันก็สามารถที่จะไปทวนซ้ำกันได้ค่ะเข้าไปที่ Facebook Fanpage เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันนะคะที่ Miracle Channel ที วี นอกจากติดตามความเคลื่อนไหวนะคะในส่วนของรายการต่างๆของ Miracle Channel แล้ว สิบสอง ราศีก็จะนำไปให้คุณผู้ชมได้ทวนกันด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตาหรือว่าโทรเข้ามาลงทะเบียนเตรียมตัวข้อมูลให้พร้อมแล้วก็รีบส่งข้อมูลเข้ามานะคะมากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยค่ะ คุณธนเดชนะคะสี่ตุลาคม สองห้าสองศูนย์ เวลาเกิดนะคะ สิบแปดนาฬิกาตรงวันอังคารถามงานถามโชคลาภแล้วก็การเงินค่ะ
สี่ตุลาสองศูนย์ตรงกับวันอังคารนะถูกต้องครับ ระวังหลังไว้หน่อยแล้วกันนะครับอย่ามองโลกในแง่ดีและปีนี้ในช่วงย่างสามสิบแปดภาระงานหรือว่าความรับผิดชอบเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยยาก ยืดเยื้อ เป็นลักษณะงานโครงการนะสั่งไม่ค่อยจบในคราวเดียวนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ซื้อติดไว้นะครับงวดละใบ หาโอกาสไปทำฟันขูดหินปูนนะระวังเรื่องของพวกอุบัติเหตุส่วนเบอร์โทรเนี่ย ให้ ก่อนจะช่วยเหลือใครพินิจพิจารณาให้ดีระวังทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะ เวลาเกิด แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาวันศุกร์
จ้า
ถามลัคนาราศีก่อนเลยนะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานคร
วันศุกร์นะครับกทม เดี๋ยวลองดูครับว่าหนึ่งชั่วโมงนั้นคาบเกี่ยวหรือไม่ ก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งเมถุนนะครับแล้วก็ ราศี กรกฎ นะก็มีจุดสังเกตง่ายๆแบบนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังที่เพิ่งผ่านพ้นมานะครับคุณเป็นคนราศีกรกฎ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าชีวิตที่มันเป็นจังหวะเวลาก้าวกระโดดหรือมีความขยับมีโอกาสได้ขยับขยายในทางบวกเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่ช่วงขวบปีที่ผ่านมาและช่วงนี้สภาพคล่องก็ยังดีอยู่นั้นคุณเป็นคนราศีเมถุนครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณพรพนานะคะ เกิดวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหนึ่งหก เวลาเกิดตีสามกว่าฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ ดวง ดวงชะตาโดยรวมปีนี้ค่ะ
ก็เป็นคนวันอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์นะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังกาลีจี้เรื่องงานจี้เรื่องเงิน นะครับก็ในช่วงย่างสี่สิบสามเนี้ยหาโอกาสนะ วัดวาอารามแห่งไหนมีสิ่งปลูกสร้างนะไปถวายปัจจัยสนับสนุนพวกวัสดุก่อสร้างผมจะเห็นนะฮะหลายวัดระบุให้ชัดเจนเลยว่าถ้าทำบุญในเรื่องของทรายถวายปัจจัยเท่านี้นะดินกี่คันรถหรืออะไรก็ว่าไปไปทำมากน้อยตามกำลังนะครับส่วนใน แต่ความรักความรักทายดีนะ ความรักทายดีถ้ายังโสดจะได้เจอถ้ามีคู่เนี่ยถึงจะมีปัญหาอะไรก็น่าที่จะปรับความเข้าใจกันได้พูดง่ายๆเป็นห่วงเรื่องงานเงินแล้วก็อุบัติเหตุ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณเจี๊ยบนะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าสองสี่ ค่ะ เกิดในช่วงหลังเที่ยงคืน ฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์
จ้ะ
ถามเรื่องของการงานการเงินปีนี้แล้วก็มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศหรือเปล่าโชคลาภด้วย
ย่างสามสิบสี่ ปีนี้ราหูเป็นอายุ มันอาจจะเลื่อนนะฮะ มันอาจจะเลื่อนแต่ถามว่ามีเกณฑ์ได้ไปไหมมีโอกาสครับ ให้คุณเจี๊ยบนะให้คุณเจี๊ยบ ให้ชีวิตสัตว์ สิบตัวนะครับ ให้ชีวิตสัตว์สิบตัวนะครับแต่ในแง่ของการเสี่ยงโชคนั้นไม่เด่นจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวิสารนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งแปด ค่ะ เวลาเกิด แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาเก้านาทีวันพฤหัสบดี ถามว่า ดวงปีนี้เป็นอย่างไร
ตรงกับวันพฤหัสบดีถูกต้องนะครับ ระวังมีปัญหาเรื่องคน นะครับอาอาจจะหมายถึงเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิด และปีนี้ถ้าไม่ได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานหรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัย ก็จะมีการจรการเดินทางบ่อยครั้ง นะถ้าหมายถึงขับถ้าคำว่าขับรถเนี่ยหมายถึงอาชีพที่ทำก็ถือว่าสมรูปนะ อย่างที่ผมเรียนนะคำว่าจรหรือว่าเดินทางนะครับส่วนในแต่ทะเบียนรถเนี่ย เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ พระเสาร์นะจับคู่กับดาวจันทร์เป็นคู่พลัดพรากก็ไม่ค่อยดีอยู่ละ อยู่กับมฤตยูก็ระวัง อยู่โดยเฉพาะเวลาอยู่คนเดียวให้ระวังในเรื่องของพวกความคิดมักจะมักจะมีมุมมองที่ให้ร้ายกับตัวเองอยู่เสมอนะครับอันนี้ให้ใช้ น้ำพระพุทธมนต์นะแตะที่เลขเจ็ดแล้วก็เลขศูนย์นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าสองสาม นะคะ เวลาเกิดประมาณ สี่ทุ่ม วันอาทิตย์ ถามว่าจะมีลูกหรือเปล่า มีบุตรไหม
ตอนนี้ย่างสามสิบหก เอ่อ ปีจรเนี้ยย่างสามสิบหกเกณฑ์ไม่เด่นนะครับฉะนั้นก็จะไม่เชียร์ให้ให้ลงทุน ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยก็ปล่อยไปตามธรรมชาติครับไม่ว่ากัน แต่โอกาสที่เด่น และมีโอกาสจะสมหวังในเรื่องบุตรแม้จะสูงวัยขึ้นก็ตามนั้นอยู่ในช่วงอายุสามสิบแปด นะซึ่งในช่วงนั้นถ้าถ้าจากนี้ไปไม่ติดเนี่ยในช่วงยะในช่วงอายุสามสิบแปดเต็มก็ควรที่จะลงทุนในเรื่องของการใช้พวก วิทยาศาสตร์เข้าช่วยนะปรึกษาหมอลงทุนทำกิฟต์ทำอะไรก็ว่ากันนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณเฉลียวนะคะ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหนึ่งสาม ค่ะ เวลาเกิด หกโมงเช้านะคะ วันอาทิตย์ถามงานถามเงินค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกต้องนะครับผมดูหลังวันเกิดเลยนะครับย่างสี่สิบหกที่กำลังจะมาถึงเหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจฮะ คือปีนี้งานไม่ง่าย แต่โอกาสที่จะเจริญเติบโตได้รับสายความก้าวหน้ามี นะโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นลูกจ้างหรือมนุษย์เงินเดือนหลังวันเกิดไปแล้วออกแรงขวนขวายให้เต็มที่ส่วนการเงินปีจรล่ะเป็นอย่างไร ในแง่ของสภาพคล่องก็ยังหาได้แต่ว่าช่วงประมาณปลายปลายปีเป็นห่วงนะ ปลายปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงนั้นนะวางแผนให้ดีๆนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าสามหก เวลาเกิดนะคะ สิบนาฬิกาวันจันทร์ บอกว่าจะออกจากเซเว่นไปทำที่ใหม่ดีไหม
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างยี่สิบสอง ผมตอบแบบนี้นะฮะคือเกณฑ์งานใหม่มี นะหาให้ได้ก่อน หาให้ได้ก่อนแล้วถ้าถามว่าอะไรเหมาะกับหนู ถ้าเป็น field พวกลักษณะพวกงานขายงานเอกสาร นะครับงาน coordinate คือคือพวกติดต่อประสานงานพวกอย่างเงี้ย ได้นะแต่พอดีไม่ทราบว่าน้องน้องเรียนอะไรมาเอาเป็นว่า มีเกณฑ์ฮะแต่ขอให้หาให้ได้ก่อนที่จะลาออกเท่านั้นครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคุณกนกวรรณเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสองเก้า เวลาเกิดนะคะ แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันจันทร์ถามลัคนาราศีจังหวัดชัยนาท
ชัยนาท ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนนะครับมีนช่วงนี้ก็ปีนี้เหนื่อยหน่อยนะครับนะช่วงนี้หนึ่งเลยบาปประเคราะห์คือพระราหูในเล็งดวงชะตาอยู่จนถึงสิ้นปีต้นปีนู่นเลยนะครับก็ถ้าเป็นพินทุบาทก็จะเตือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดคู่ครอง ไม่ควรจะทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะเข้าหุ้นร่วมลงทุนไม่เอา และที่สำคัญหลังวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมไปนะพฤหัสเนี่ยจรเข้าสู่เรือนเสียด้วยก็ฝากระวังในเรื่องของงานนะเพราะเป็นเจ้าเรือนงานในในแง่ของสุขภาพรวมถึงความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะปีนี้ให้คุณหาพระปางสมาธิมาบูชาหน่อยก็ดีโดยเฉพาะครึ่งปีหลังนะฮะพระแก้วมรกตหรือว่าหลวงพ่อโสธรก็ได้
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะถามเลขทะเบียนรถ หกเก้าหนึ่ง ค่ะ
เก้าหนึ่งเป็นเลขความสำเร็จแล้วก็เร็วนะดาวศุกร์หมายถึงความมีเสน่ห์แล้วก็เงินสดดีครับ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ หกเจ็ด
ศุกร์เสาร์เป็นเส้นศัตรูนะฉะนั้นก็ มันจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะอยู่กันร้อนผะอืดผะอมขยับเป็น หกสี่ดีกว่าพุธศุกร์คือคู่ธาตุน้ำความสงบร่มเย็นและก็จะมีโชคลาภในเรื่องของความรักด้วยนะครับ
เอาละมาในส่วนของสายกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ชื่ออะไรคะ
คุณการมณีค่ะ
จ้า
คุณกันมณีนะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
การมณีหมอยาค่ะ
จ้ะ
จ้า
คุณกันมณีรบกวนปิด
การมณีหมอยาค่ะ
ปิดเสียงทีวีก่อนได้ไหมคะ
เสียงม่วย
เกิดเกิดเกิดวันศุกร์
ขออนุญาตครับ ปิดเสียงทีวีก่อนได้ไหมครับ
ค่ะค่ะปิดปิดแล้วค่ะ
อ่า
จ้ะ
เอาล่ะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
เกิดวันศุกร์ อ่าสิบแปดมิถุนา
จ้ะ
ปีมะสิงสองพันสองพันห้าร้อยแปดค่ะ
สองห้าศูนย์แปด
จ้ะ
จ้ะกี่โมงคะ
อ่าห้าทุ่มค่ะ
ห้าทุ่มวันอะไรเอ่ย
วันวันศุกร์
อ่าถูกถูกต้องนะปฏิทินตรงกับวันศุกร์เดี๋ยวเช็คสอบสอบดวงก่อนสอบดวงก่อน
วันศุกร์นะ
นะครับในในพื้นชะตาเนี่ย ถ้าในแง่สุขภาพ ผมจะเตือน เสาเสียเนี่ยเสาหมายถึงพวกลำไส้การขับถ่ายกระดูกไขข้อ นะครับหรือแม้กระทั่งพวกทางเดินหายใจ
ค่ะ
มีปัญหาบ้างไหม
ค่ะ มีค่ะเป็นกระดูกทับเส้นค่ะ
อ่าอันที่สองไขมันในเส้นเลือดเคยไปเช็คบ้างไหม
เคยเช็คค่ะไม่มีค่ะ
ถ้างั้นถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องไขมันพวกสายตาความดันพวกนี้คุณก็ต้องระวังนะ
ค่ะ
สายตาความดันระบบเลือด นะครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ช่วงปีที่ผ่านมาตอนนี้ย่างห้าสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีห้าเจ็ดก็ถือว่าเป็นปีที่เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของเงินทองพอสมควรใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
นะอ่ะโอเคฮะก็เกิดวันศุกร์ถูกต้องแล้วล่ะจ้ะอ่ะจะถามเรื่องอะไรครับ
ค่ะ อ่า อืม แล้วอะไรนะจะถามเรื่องโชคเรื่องลาภมันจะ เรื่องดวงอ่ะมันจะดีขึ้นไหม
ก็เรื่องเรื่องเงินทองอ่ะอย่างที่ผมเตือนอ่ะติดขัดพอสมควรถูกไหม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอเลยผ่านเข้ามาปีห้าแปดเนี้ยปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วถูกไหมจ๊ะ นะมันจะค่อยๆ
ค่ะ
ปรับตัวในทางที่ดีขึ้นส่วนต้องต้องถามนิดนึงฮะคุณทำงานอะไรอยู่ตอนนี้ทำงานหรือเปล่า
ค่ะค่ะ อ่าไม่ได้ทำค่ะทำทำงานบ้านอยู่ที่บ้านเองค่ะ
อ๋อก็เป็นแม่บ้านอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ค่ะเป็นแม่บ้านค่ะ
ก็ถ้าเป็นแม่บ้านก็คงจะเตือนและเสี่ยงโชคไม่เด่นนะแล้วก็สุขภาพก็อย่างที่ผมบอกอะนะเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้กระดูก
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าพวกไขมันในเส้นเลือดนะสายตาความดัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีครับ
เอาล่ะนะมาในส่วนของ
สวัสดีค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยนะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าสามเก้า นะคะ เวลาเกิด ห้าทุ่มตรง วันจันทร์
จ้า
ลัคนาราศีอะไรนะคะ จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ ลัคนาตุลนะครับอของคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีแห่งการพ้นภัยนะบาปประเคราะห์ที่ทับดวงชะตาอยู่ก็ย้ายออกหมดแล้ว นะครับและที่สำคัญช่วงนี้พฤหัสก็ยังโคจรเป็นมหาอุดสถิตอยู่ในเรือนงานฉะนั้นขวนขวายให้เต็มที่หลักการทำบุญเสริมปีจรนี้นะย่างสิบเก้าถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องงานก็จะเป็นเรื่องเรียน ก็จะดีขึ้นนะครับ ย่างสิบเก้านี้ให้น้องนนท์ นะครับ ซื้อพวกอุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างจะเป็นไม้ขีดไฟไฟแช็ก นะครับธูปเทียนก็ได้ไปถวายวัดเพื่อให้คนได้ใช้ในการสักการะบูชา ส่วนวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนั้นนะวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนั้นน้ำสิบห้าขวดครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอัญมณี หนึ่ง กันยายน สองห้าสามเจ็ด นะคะ เวลาเกิดบ่ายโมงห้าสิบสี่นาที วันพฤหัสบดีค่ะ ถามเรื่องของการเรียนว่าจะเรียนจบหรือเปล่า
<laughs> จริงๆแล้ว ย่างยี่สิบอะเกณฑ์เรื่องการเรียนไม่ดีเลย ไม่ดีเลยนะครับแต่จริงๆพอผ่านเข้าย่างยี่สิบเอ็ดตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา อยากให้น้องอัญมณี มีความสบายใจขึ้นความจริงหลายๆอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นใช่หรือไม่นะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญทายแบบนี้ก็อย่าได้ประมาทนะขวนขวายขยันอ่านตำรับตำราและที่สำคัญย่างยี่สิบเอ็ดเนี่ยบอกว่ามีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องการเรียนฉะนั้นก็เน้นการเรียนเป็นทีมช่วยกันติวนะหรือแม้กระทั่งการเข้าหาครูบาอาจารย์บ้างก็น่าจะช่วยทำให้หลายอย่างดีขึ้นจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหนึ่งห้า เวลาเกิดเที่ยง ห้า นาที วันศุกร์ ถามเรื่องของการงานว่าทำอะไรดีแล้วก็การเงินของปีนี้ด้วยค่ะ
ผมดูหลังวันเกิดนะ ย่างสี่สิบสี่ที่กำลังจะมาถึง ย่างสี่สิบสี่เกณฑ์เกณฑ์เงินไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ ไม่ว่าใครจะมาขอหยิบขอยืมหรือแม้กระทั่งคุณเองจะไปทำธุรกรรมทางการเงินก็ ดูเหมือนจะติดขัดล่าช้าแล้วก็ลำบาก นะแต่ว่า โอกาส คือถ้าไม่ได้พูดถึงประเด็นในเรื่องการกู้ยืมอย่างเดียวเนี่ยหลังวันเกิดไปแล้วในแง่ของ การหารายได้นะก็ต้องบอกว่าคุณเองก็ยังทำได้ นะครับโดยเฉพาะการเงินจะปรับตัวดีขึ้นจริงๆในช่วยช่วงเลยครึ่งปีหลังไปแล้วนะเดี๋ยวลองดูกันว่างานควรจะทำอะไร ลักษณะงานที่เด่นในพื้นชะตาถ้าจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำนะฮะผลิตน้ำดื่มขายเครื่องดื่มผลิตน้ำแข็งเกี่ยวกับเด็กก็หมายถึงพวกเนอร์เซอรี่เด็กอ่อน พวกนี้นะฮะหรือว่าลักษณะงานบริการ นะอย่างพี่วินอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างนะว่าหน้างานอย่างเงี้ยอย่างอย่างพี่วินอย่างเงี้ยก็ก็เป็นงานบริการนะครับพวกสจ๊วตแอร์พวกนี้ก็เป็นงานบริการนะส่วนในการเงินต่อไปแล้วนะ เน้นเรื่องการกู้ยืมไม่เอาแต่ว่าในแง่ของสภาพคล่องโดยรวมปรับตัวดีขึ้นกับช่วงปีที่กำลังจะผ่านพ้นไปครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณพาค่ะ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ เวลาเกิด สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาวันพฤหัสบดี จะเปิดร้านประกันรถจะดีหรือเปล่านะ แล้วหลังวันเกิดเนี่ยดีขึ้นไหมคะ
พุธอยู่เรือนงานเลยนะโสรสก็ โสรสเกาะถ้าเปิดเป็นสถาน เป็นออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยโอเคนะ แต่ว่าขอให้เปิดหลังวันเกิด นะครับเพราะว่าเกณฑ์งานเกณฑ์งานใหม่ไม่ดีช่วงนี้ นะก็ยืนยันครับระยะยาวทำได้และถ้าอยากจะริเริ่มอะไรใหม่ๆขอให้ทำในช่วงย่างสี่สิบสองที่กำลังจะมาถึง นะย่างสี่สิบสองนี้ก็ฝากทำบุญหน่อยละกันหาโอกาสให้ชีวิตสัตว์เดือนละหกตัวครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ เวลาเกิด เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันอาทิตย์ ลัคนาราศีอะไรนะ จังหวัดลพบุรี
ลพบุรี เจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ลัคนาเมษอยู่นะฮะก็ใกล้เคียงกับชาวราศีตุลนั่นแหละนะครับก็หลังจากเสาร์ราหูเล็งลัคนามา ปีครึ่งนะกับสองปีครึ่งตามลำดับตอนนี้ย้ายออกหมดแล้วนะครับแล้วก็พฤหัสก็ได้โคจรได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์ด้วยนะฉะนั้นตั้งแต่ต้นปีนี้พยายามขวนขวาย แสวงหาโอกาสเยอะๆนะถ้าทำงานอยู่แล้วตอนนี้ย่างสี่สิบแปด ผมเป็นห่วงเรื่องเงินนะ ปีนี้ผมเป็นห่วงห่วงเรื่องเงินมีเกณฑ์เสียทรัพย์ให้กับคนใกล้ชิดอาจจะเป็นคนรักแฟนหรือแม้กระทั่งถ้าคุณทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วน ฉะนั้นก็ไม่ควรนะที่จะร่วมลงทุนกับใครส่วนงานโดยรวมเนี่ยย่างสี่สิบแปดเนี้ยยังพอไหวแต่ที่เป็นห่วงจริงๆคือย่างสี่สิบเก้าที่กำลังจะมาถึง ย่างสี่สิบเก้าเนี้ยให้คุณหาโอกาสนะครับ ซื้อสายยางเนี่ยยาวสิบห้าเมตร ถวายวัดนะเพื่อใช้ในในกิจของสงฆ์นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณบุญเกียรตินะคะ เกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหนึ่งสอง ค่ะ เวลาเกิด สิบนาฬิกายี่สิบห้า นาที นะบอกว่าเป็นวันเสาร์
สิบห้าเดือนพฤศจิกา
สองห้าหนึ่งสอง
อ๋อขออภัยผมไปคีย์เป็นหนึ่งห้าอ่าสองห้าหนึ่งสองปฏิทินตรงกับวันเสาร์ถูกต้อง
มีโอกาสซื้อ อ่า อสังหาริมทรัพย์ไหมครับ แล้วก็ถามพื้นดวง
ปลายปีได้ไหมปลายปีนี้แหละ นะเด่นเลย นะสมหวังถูกใจ นะและปลายปีบางทีเขาจะมีการปิด เอ่อเวลา ในเรื่องของของพวกงานงานขายแบบนี้ ทุกไตรมาสเขาจะมีการปิดปิดงวดและช่วงนั้นน่ะผู้บริโภคจะได้ประโยชน์ จากการซื้อทรัพย์สินนะฮะแต่อย่างในในดวงนี้บอกว่าซื้อปลายปีดียิ่งปลายปีต้องปิดเป้าใหญ่คุณอาจจะได้แคมเปญดีๆที่น่าสนใจก็ซื้อในช่วงนั้นแต่สมหวังในปีนี้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอาจนรงค์นะคะ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหนึ่งหก นะคะ เวลาเกิด หกโมงเช้าวันอังคาร ดวงชะตาชีวิตโดยรวมเป็นอย่างไร
ปฏิทินตรงกับวันอังคารนะเสี่ยงโชคไม่เอาอันที่หนึ่ง สองปีนี้ฝากระวังปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะอาการแปลกๆและดูในเรื่องของพวกความดันสายตาด้วยนะ ส่วนในเรื่องของงานแต่งานทายดีครับทั้งย่างสี่สิบสองและย่างสี่สิบสาม นะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือหรือ ทำทำธุรกิจ นะสภาพคล่องเป็นอย่างไร การเงินถ้าเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้น
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้รวมไปถึงเราจะฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีวันมงคลกันด้วยพักกันสักครู่ค่ะ